นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิศ ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว หอมแดงศรีสะเกษลูกใหญ่ๆขัดใส่กระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนพริกแห้งจากสวน ในราคาบ่แพง ได้ยินเสียงนี้แล้วเซินครับ ยกมือดักกวักมือเรียก หน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเฮาได้เลยครับมาบริการถึงหน้าบ้านแล้วครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิศ ดอทคอม
หอมแดงศรีสะเกษลูกใหญ่ๆคัดไส้กระเทียมไทย หรือกระเทียมจีนก็มีพริกแห้งจากสวน ในราคาบ่แพง เชิญครับ เชิญที่หน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเฮาได้เลย มาบริการถึงหน้าบ้านแล้วเด้อ หอมแดงศรีสะเกษลูกใหญ่ๆคัดไส้
ลมพัดตึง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 กัมพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือ